น่าเสียดายมาก ดาราสาวชี้แจงเหตุขอถอนตัวจากละครเรื่องดังช่อง 7ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการถอนตัวจากละคร กุหลาบเล่นไฟทางช่อง 7สำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือ การ์ตูนณัฐชาโดยเธอได้เผยว่าเป็นบทที่ดีมากๆ อยากเล่นมากๆ เรื่องนี้แต่เนื่องด้วยภารกิจต่างๆ เราเลยไปปรึกษาทีมผู้จัดการและทีมผอผู้ใหญ่ที่เราเคารพเราอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก่อน แต่ตอนนี้มีละครอีกหนึ่งเรื่องคือรักร้ายสายลับ กำลังถ่ายทำอยู่การ์ตูนต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสการ์ตูนมาโดยตลอดนะคะ จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ ดีที่สุดและเต็มที่ที่สุด ท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนลักที่เข้ามาบอกว่า เสียดายครับว่าจะได้ดูที่พี่เขาเล่นดันถอนตัวกระทันหัน ง่ายๆก็คือเห็นร่วมกันว่าฝีมืออาจยังไม่ถึงบทบาทนี้ ช่องเลยให้เปลี่ยนบสก.กับตูนอาจคิดแบบนั้นด้วย จะบอกว่าถ่ายละครไม่ทันก็ไม่ใช่เพราะมีเรื่องเดียว แต่คิดกลับกันทำไมไม่ให้ตูนฝึกฝนฝีมือไปพร้อมๆกันอะคนมันจะเกิดบทไหนก็อยู่ทำได้อยู่แล้ว นักแสดงแจ้งเกิดเรื่องแรกเยอะไป ที่พูดมาทั้งหมดเพราะอยากดูตูนเล่นบทท้าทายแนวใหม่ๆบ้างค่ะ ไม่มาม่านะคะ แบบนี้คนใหม่ๆฝีมือยังถึงเมาต้องรับยากๆแบบนี้สิ ช่องก็มีแต่นักแสดงเดิมๆ